สวัสดีครับ สวัสดีคนรักเครื่องบินบังคับวิทยุทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการทำที่ตัดโฟมด้วยลวดความร้อนนะครับว่ามีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับสำหรับคนที่อยากจะตัดปีกเครื่องบินบังคับด้วยลวดความร้อนนะหรือว่าจะใช้เครื่องตัดโฟมตัวนี้กับงาน DIY ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดตัวอักษรหรือว่าการทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับการตัดโฟมด้วยลวดความร้อนคลิปนี้ผมจะอธิบายแบบละเอียดเลยนะครับว่ามีวิธีการตัดยังไงบ้างมีวิธีการสร้างยังไงบ้างนะครับไปชมกันเลยครับผม อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของเครื่องตัดโฟมของผมนะครับว่ามีวิธีการทำยังไงนะครับ นี่เลยคุณผู้ชม หน้าตาก็จะคล้ายๆกับคันธนูแบบนี้เลย นะครับที่มันโค้งแบบนี้นะครับมันเกิดจากการดึงให้มันตึงของลวดที่เราใช้นั่นเองนะครับลวดที่เราจะใช้นะครับสามารถใช้ลวดอะไรบ้างอันดับแรกเลยก็คือลวดนิโครมนะครับถ้าใครไม่มีลวดนิโครมเนี่ยสามารถใช้ลวดเบอร์เล็กก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้สายกีตาร์เป็นสายกีตาร์เบอร์1สายกีตาร์เบอร์2สายกีตาร์เบอร์3ใช้ได้เหมือนกันนะครับ วิธีการขึงให้ตึงนะครับเราจะมัดลวดนิโครมหรือว่ารัดลวดของเราเนี่ยที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งของไม้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ มาดึงให้ตึง นะครับแล้วก็มัดปลายอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ มันก็จะโค้งแบบนี้นะครับ ถามว่าทำไมต้องทำให้มันโค้งแบบนี้นะครับสาเหตุที่ส่วนใหญ่จะทำเป็นรูปทรงนี้นะครับมันเป็นเพราะว่าลวดความร้อนของเราเนี่ยถ้ามันโดนไฟนะครับหรือว่าโดนความร้อนอยู่ที่12โวลต์เนี่ยมันจะทำให้ลวดของเราเนี่ยมันหย่อนนะครับพอมันหย่อนเนี่ยมันก็จะทำให้ชิ้นงานของเราเนี่ยมันไม่เสมอนะครับความโค้งตรงนี้จะทำให้ลวดตึงตลอดเวลานะครับส่วนใหญ่ก็เลยทำเป็นทรงนี้กันนะครับถ้าถามว่าเราจะดึงให้มันตึงแค่ไหนนะครับอยากบอกเลยนะว่าในการทำคันตรงนี้เนี่ยไม่ต้องให้มันตึงมากนะให้มันตึงแบบธรรมชาติธรรมชาติของมันก็พอแล้วนะครับถ้าตึงมากเนี่ยเวลามันโดนความร้อนมากๆเนี่ยลวดเนี่ยมันจะขาดเลยนะครับมันก็จะทำให้งานของเราเสียด้วยคุณผู้ชม ถ้าถามว่าลวดที่ใช้ขึงเนี่ยควรมีความยาวเท่าไหร่นะครับ ความยาวนะครับก็ขึ้นอยู่กับชิ้นงานของเรานะครับว่าเราจะตัดปีกเครื่องบินหรือว่าตัดโฟมเนี่ยอยู่ที่ความยาวเท่าไหร่นะครับถ้าสมมุติว่าปีกเครื่องบินของเราเนี่ยมันยาวฝั่งละ60เซนติเมตรนะคุณอาจจะต้องขึงให้มันยาวถึง65ถึง70เซนติเมตรก็ได้นะครับก็ทำยังไงก็ได้เพื่อให้มันตัดชิ้นงานของเราได้นะครับความยาวเนี่ยไม่เกี่ยวคุณผู้ชมแต่ว่าความยาวเนี่ยมันเกี่ยวกับความร้อนที่เราจะใช้นะครับ พอเราทำคันตัดของเราเสร็จแล้วนะครับเราจะใช้สายไฟ2เส้นนะครับสำหรับไฟขั้วบวกกับไฟขั้วลบนะครับสายไฟ2เส้นตรงนี้เนี่ยเราจะมาพันตรงนี้คุณผู้ชม เส้นแรก เราก็พันตรงนี้เลยนะครับพันที่ปลายของคันของเราคุณผู้ชม พันแบบนี้เลยนะ ประมาณนี้คุณผู้ชมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็จะพันแบบนี้เหมือนกันนะครับเพื่อให้ความร้อนเนี่ยมันวิ่งอยู่ในลวดของเรา นะครับ ฝั่งเนี้ยจะเป็นไฟขั้วบวกหรือขั้วลบก็ได้นะครับไม่จำเป็นนะครับว่าจะเป็นไฟขั้วบวกหรือขั้วลบนะครับนี่ครับ พันให้ได้2ฝั่งแบบนี้เลยนะ ประมาณนี้นะครับแค่นี้ก็พอแล้วคุณผู้ชม พอเราพันสายไฟทั้งสองขั้วของคันตัดของเราเสร็จแล้วนะครับมันจะมีสายไฟทั้งสองเส้นนะคุณผู้ชมนะ สายไฟทั้งสองเส้นนี้เนี่ยเราสามารถเอามาใส่กับแบตเตอรี่ขั้วบวกกับขั้วลบได้เลยนะครับแบตที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นแบต 11.1 โวลต์หรือว่าแบต 12 โวลต์เนี่ยตัดได้เหมือนกันนะครับถ้าถามว่ามันเสร็จหรือยัง ก็ต้องบอกว่ามันก็เสร็จแล้วแหละนะครับแต่ว่าความร้อนที่จะใช้เนี่ย มันจะพอหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ความร้อนนะครับมันขึ้นอยู่กับความยาวของลวดด้วยนะคุณผู้ชมนะยิ่งถ้าลวดยาวเนี่ยมันต้องใช้ความร้อนที่ค่อนข้างสูงนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะสูงกว่า 11.1 โวลต์หรือว่าสูงกว่า 12 โวลต์นะครับยิ่งมันยาวหรือว่าชิ้นโฟมของเราหรือว่าชิ้นงานของเราเนี่ยถ้ามันเป็นโฟมที่ค่อนข้างหนาค่อนข้างแข็งเนี่ยมันก็ต้องใช้ไฟที่มากกว่า 11.1 โวลต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูแหล่งจ่ายไฟกันก่อนเลยนะครับว่ามันมีวิธีการทำยังไงบ้างถ้าเราอยากให้มันแบบร้อนกว่าเดิมนะครับ อ่ะมาดูเลยนะคุณผู้ชมนะ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวจ่ายไฟของผมเลยนะครับมันก็จะมี2แบบนะคุณผู้ชมนะอันนี้เป็นแบบ power supply นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแบบแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ทั้ง2ก้อนนี้นะครับเป็นแบต LiPo เป็นแบตที่ผมใช้ตัดปีกเครื่องบินอยู่ประจำนะครับแต่ว่าเวลาตัดปีกเครื่องบินของผมแต่ละครั้งเนี่ยผมจะใช้ไฟถึง22โวลต์หรือ24โวลต์นะครับ วิธีการต่อเพิ่มโวลต์ของผมเนี่ยก็จะเป็นการต่ออนุกรมทั่วไปนะครับเป็นการต่อเพิ่มโวลต์นะครับ การต่ออนุกรมก็ง่ายๆเลยคุณผู้ชม ผมก็จะใช้สายไฟนะครับ มาจี้ที่ขั้วเนี้ยกับขั้วเนี้ยเพื่อให้สายไฟคู่นี้เนี่ย มันชนกันนะครับแล้วเราก็ปล่อยลายลบออกไป ปล่อยลายบวกออกไปนะครับเข้ากับสายไฟของตัวตัดปีกของเราเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย นี่ครับ ต่อแบบนี้เลยนะครับ แต่การต่อแบบนี้นะครับอันตรายของมันคืออะไรรู้ไหมอันตรายของมันก็คือว่าลวดของเราเนี่ย มันจะร้อนเกินไปนะครับมันถึงต้องมีตัวแปรหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือตัวที่เขาเรียกว่าตัว dimmer นะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะผมจะเรียกว่าตัว dimmer แล้วกันนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูคุณผู้ชม นี่ครับ ตัวสีดำแบบนี้นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้เป็น power supply นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นการต่อแบบ power supply คุณผู้ชมแต่ว่าถ้าใครไม่มี power supply ตัวนี้เนี่ย เราซื้อ dimmer ตัวนี้มาตัวเดียวก็พอแล้วนะครับ วิธีการต่อ dimmer นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนี่ นี่ครับ มันจะมี line in อยู่คุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถเอาไฟทั้ง 24 โวลต์หรือ 22 โวลต์เนี่ย ต่อออกมาแล้วเนี่ย เรามาเข้าลายนี้เลยคุณผู้ชม นี่ครับ อันนี้จะเป็นลายลบ อันนี้เป็นลายบวกนะครับ ส่วนลายออกหรือว่า line out เนี่ย เราก็จะเอาสายไฟ นี่ครับ สายไฟชุดที่เราพันกับคันตัดปีกเครื่องบินของเราเนี่ย มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ ลายเข้า ลายออกนะครับ ทีนี้นะครับ พอไฟ 24 โวลต์มาจ่ออยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย เราสามารถปรับ volume ได้เลยครับว่าเราจะใช้ไฟที่กี่โวลต์นะครับ ซึ่งการตัดปีกเครื่องบินบังคับของผมเนี่ย ผมจะใช้ไฟอยู่ประมาณเนี้ยคุณผู้ชม ประมาณแบบ 17-18 โวลต์นะครับกำลังดีคุณผู้ชม ก็ถ้าปรับแบบเนี้ยสุดเลยเนี่ย มันก็จะทำให้ลวดร้อนนะครับ ถ้าปรับแบบอย่างนี้ มันก็แล้วแต่ว่าเราจะตัดแบบชิ้นงานแบบไหนนะครับ มันสามารถเลือกความร้อนได้คุณผู้ชม ตัวนี้เนี่ยราคาขายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณตัวละประมาณ 120 150 ประมาณนั้นนะครับ หาซื้อได้ใน Shopee Lazada ได้เลยนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับสำหรับตัว dimmer ตัวนี้คุณผู้ชม ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งกันบ้างนะครับ ก็คือตัว power supply ที่ผมใช้คุณผู้ชม ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ100กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แรกนะคุณผู้ชมนะ ตัวนี้เป็น power supply แบบ 24 โวลต์นะครับ บางคนเขาเรียกว่าตัว switching คุณผู้ชม วิธีการต่อนะครับ ต่อแบบนี้คุณผู้ชม ตรงเนี้ยเขาจะมีเขียนอยู่ครับว่าลายไหนเป็นลายไหนนะ นี่เขาจะมีเส้นลายเส้น neutral นะครับ มีตัว L กับตัว N ตรงเนี้ยคุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้ไฟ 220 โวลต์มาต่อเข้าได้เลยนะครับ ทีนี้มาดู line out กันบ้างคุณผู้ชม line out ของตัว switching หรือว่า power supply ตัวนี้นะครับ เขาจะมีเขียนอยู่นี่ครับ มี V บวกนะครับ V บวกก็คือไฟลายบวกนะครับเนี่ย V บวกเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะเขียนว่า COM นะครับ ตรงโซน COM ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นไฟออกขั้วลบนะครับนี่ครับ ประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะ มองเห็นเปล่าเอ่ย นี่ครับ เราก็เลือกลายได้เลยนะครับ ก็เนี่ยบวกเข้ากับ dimmer บวก ลบเข้ากับ dimmer ลบนี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น line out line out ตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้สายไฟที่มาจากคันตัดของเรานะครับ มาเสียบเข้านี่คุณผู้ชมเป็นลายออกนะครับเนี่ยออกไปตัดปีกเราคุณผู้ชมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดปีกบ้างครับว่ามีเทคนิคยังไงนะครับในการตัดปีกเครื่องบินบังคับของเราหรือว่าการตัดโฟมด้วยความร้อนนะครับ ก็จะต่อไฟบ้านได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบต่อเลยนะคุณผู้ชมนะนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มไฟประมาณสักแค่นี้ก่อน ดูซิว่ามันโอเคยังร้อนยังนะครับ มา ทีนี้วิธีตัดโฟมด้วยลวดความร้อนนะครับถ้าใครอยากตัดปีกเครื่องบินนะคุณผู้ชมนะ วิธีการตัดเนี่ย ให้คุณวิ่งยาวเลยนะครับคุณอย่าไปแช่นะคุณผู้ชมนะ พอคุณแช่มันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้ในกรณีที่คุณวิ่งช้านะเนี่ยดูนะผมจะวิ่งช้าให้ดูนะเนี่ย จะปล่อยมันวิ่งช้าเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชม ถ้ามันช้าเนี่ยมันจะทำให้โฟมของเราเนี่ยมันถูกแช่กับลวดความร้อนนะครับ มันจะทำให้โฟมของเรามันไหม้คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย มันจะไหม้แบบนี้คุณผู้ชมมันก็จะไม่เรียบนะครับวิธีตัดปีกเครื่องบินด้วยลวดความร้อนนะครับมันต้องใช้ความเร็วหน่อยคุณผู้ชมดูนะแบบนี้นะครับกดลงไป พอกดถึงแบบของเราแล้วนะครับให้คุณผู้ชมวิ่งให้มันตึงเลยนะคุณผู้ชมดูนะ สักครู่นะให้มันลงสองฝั่งก่อนนะครับ ลงสองฝั่งคุณผู้ชมวิ่งเลยเนี่ย ดึงแบบนี้คุณผู้ชมเนี่ย อันนี้เราจะไม่แช่มันเลยนะเราพยายามดึงคันให้มันตึงอ่ะเห็นไหม เนี่ย พอออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะตึงอย่างนี้เลย แล้วมันจะเรียบแบบนี้เลยนะครับเนี่ย อันนี้คือเราไม่แช่นะครับอันนี้คือเราแช่เห็นปะ มันต่างกันไหมนี่ฮะ ดูอีกฝั่งนึงนะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งแบบตึงๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ดูนะ นี่ฮะ วิ่งแบบนี้เลยคุณผู้ชม ดึงคันให้ลวดมันอย่างนี้เลยนะครับให้ลวดมันตึงอย่างนี้เลย เรามาดูกัน แป๊บนึงนะครับ ดูนะคุณผู้ชมนะ ปึ๊บนี่เห็นไหม นี่ครับ มันก็จะออกมาเรียบเลยนะครับเนี่ย ประมาณเนี้ยคุณผู้ชม วิธีการวิ่งก็วิ่งให้เร็ววิ่งให้มันตึงๆไว้นะครับเพราะว่าถ้ามันแช่ มันจะเป็นอย่างนี้ดูนะ ความร้อนเนี่ยมันจะทำให้ รอบๆข้างของโฟมเนี่ยมันโดนทำลายไปด้วยนะครับดูนะเนี่ยดูนะเนี่ย ถ้าคุณแช่แล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นนะมันจะเป็นเส้นๆเนี่ยเห็นนะ อันนี้คือเราแช่มัน เห็นปะ เนี่ย ถ้าเราแช่มันนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ นี่แหละ เวลาคนตัดปีกเครื่องบินแล้วแช่ มันก็จะออกมาแบบนี้นั่นเองนะครับวิธีการตัดปีกโฟมหรือว่าปีกเครื่องบินบังคับด้วยลวดความร้อนเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะคุณผู้ชมนะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับอยากให้ทำอะไรบอกมานะครับเดี๋ยวทำให้นะครับ สวัสดีครับ